ดาราแม่ลูกหนึ่งเร่งตามหาพ่อของลูก สวยเก่งครบเครื่องสำหรับแพทณปภาตันตระกูล คุณแม่สุดแซ่บของน้องเรซซิ่ง และตอนนี้เธอก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เนื้อหอมมากหลังจากที่โสดมาได้สักพัก แล้วก็มีข่าวว่าหนุ่มๆหลายคนตามมาขายขนมจีบเพียบ บอกเลยว่าช่วงนี้สาวแพทฮอตไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน นี่ขนาดมีลูกติดนะเนี่ย มีหนุ่มๆหมายปองเพียบ ก็เพราะเธอทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังขยันมากอีกด้วย เป็นใครก็ต้องหลงรักสาวแพท รักลูก รักคนในครอบครัว และพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อน พี่น้องทุกคนที่เดือดร้อน ล่าสุดแพทได้เปิดใจผ่านรายการ A-Pop Today ว่า แพทเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาช่วงต้นปี ซึ่งสุขภาพยังโอเคดี และได้ถามเรื่องการฝากไข่ ถามหมอว่าวัย 36 ยังท้องได้ไหม หมอก็บอกไม่ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับสุขภาพ หมอจึงถามว่าฝากไข่ไว้ไหม เพราะถ้าอายุเยอะขึ้นสุขภาพไข่ก็จะไม่ดีตามอายุที่มากขึ้นด้วย ถ้าฝากวันนี้ไข่ก็ยังอยู่ได้อีก 5 ปี ตนจึงกลับมาคิด และพอผ่านไปครึ่งปี ก็กลับมาคิดอีกรอบ หรือว่าจะต้องฝาก เพราะตนก็แก่ขึ้นทุกปี บวกกับเลสซิ่งก็อยากมีน้องด้วย จึงได้ไปพบคุณหมอ ปรากฏว่าฮอร์โมนตนผิดปกติ รังไข่เสื่อมในวัย 36 ยอมรับว่ามีคนทักมาจีบอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็ยังไม่ใช่ เพราะตนทำงานหนัก เพราะจุดโฟกัสตนไม่ใช่เรื่องความรัก เข้ามาตนก็เลยดูแลเขาไม่ได้เต็มที่ อยู่ดีๆ ถ้ามาเป็นเพื่อนกัน เป็นคนดูแลตนโอเค แต่ถ้ามากกว่านี้แยกย้ายกันไปก่อน